ต่ออังคุตตรนิกายกันนะ อังคุตตรนิกายพระบาลีก็จะเป็น กัตโมจะภิกขเวปุคโลปุพพพานี ปุพพพานีแล้วก็ อิทัปภิกขเวเอกโจปุคโลสภาคัคคโตวาปุริสัคคโตวายาติมัชฌคโตวาปุคมัชฌคโตวา ราชกุลมัชฌคโตวา อภินีโตสักขิพุทโธ เอหัมโพปุริสายังปชานาสิตังวัฏาหิติ โสอาชานังวาอาหะนะชานามิติชานังวาอาหะ ชานามิติอปัสสังวาอาหะนะปัสสามิติปัสสังวาอาหะปัสสามิติอิติอัตตเหตุวาปรเหตุวาอามิสะ กินเอ จินจิกขะเหตุวา นะสัมปชานะมุสาวา มุสาภาสิตาโหติอยังวุจติภิกขเวปุคโลปุพพานี
เหมือนดอกไม้ไว้ อะไรพูดเหมือนดอกไม้
ต่อมาอีกให้จบเลย กัตโมจะภิกขเวปุคโลมัทุภานีอิทาภิกขเวเอกโจปุคโลพลุสังวาจังปหายะพรุสาว จายะปฏิวิรโตโหติยาสาวาจาเนลากันกันนะสุขาเปมณียาหัตยังขมาโปลีพหุชนะกันตา พหุชนะมนาปาตถารูปิงวาจิงภาสิตาโหติอยังวุจติภิกขเวปุคโล มัทุภานีอิเมโขภิกขเวตโยปุคลาสันโตสังวิชมานาโลกัสมินติอัตถมัง
อัตมัง
ตัวนี้เป็นสูตรที่แปดนะ
หวาน
ที่เหลือข้างบนก็จะมีเขาเรียกว่าปุพพานีนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคล ผู้กล่าวคำดุจดอกไม้ ผู้กล่าวถ้อยคำดุจดอกไม้คือใครบ้างได้แก่อะไร นี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ในศาสนานี้นะ คตะ สภาคัคคโตอยู่ในสภา ปุริสคโตอยู่ในไหน
บริษัทโต
อยู่ใน อยู่ในบริษัท
อยู่ในบริษัท
ญาติ
ยาติ
มัชฌคโต
คโตอยู่ในท่ามกลางญาติ
ปุคะมัชฌคโต
โอคะโตอยู่ในท่ามกลาง
ท่ามกลางหมู่คณะ
หมู่คณะ หมู่คณะ
ราชกุลมัชฌคโตอยู่ใน
อยู่ในท่ามกลางราช ทูล
อภินิโตถูกนำเข้าไป
ไป
สักขีปุถโธถูก ถูกถามให้เป็นสักขีพยาน
ให้เป็นสักขีพยาน
เอหัมโพปุริสะดูก่อนท่านผู้เจริญเธอจงมาทางนี้ เอหะเอหินั่นแหละตะวังอันว่าท่านเอหิจงมานั่นแหละ ตัดบทเป็น เอ เอหัมโพตัดบทเป็น
เอหิแล้วก็อัมอัมโพ
ยังประชานติอ้าวยังประชานติลองแปลดู
ประชาอ่า
ตะวังอันว่า
ตะวังอันว่าเธอประชานาติย่อมรู้ยังซึ่งสิ่งใด วเทหีจงกล่าว
จงบอกอ่ะ ซึ่งสิ่งนั้น
ซึ่งสิ่งนั้น
ดังนี้โส
อย่างนี้โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น
อาชานังวา
อาชานังวาไม่รู้อยู่
อาหะ
อาหะกล่าวแล้ว
ว่า
ดีว่า อาหารว่าเรานาชานามิย่อมไม่รู้
ดังนี้
หรือ
อีกจริงหรือ
อ่าหรือแล้วก็ชานังวา
รู้อยู่
อาหารอ่านว่า
ไม่ต้องขึ้นมาแล้วพอแล้วเอาแปลไปเลย
ชานังรู้อยู่ อาหากล่าว
แล้วดีว่า
ชานามิอันว่าเรา
เราเรารู้ย่อมรู้
ว่าหรือว่า
ว่าหรือว่าอปสัง ไม่เห็น อยู่
กล่าวอาหาก
อากล่าวแล้ว ว่า
นปัส
นปัสสมิ
เราย่อมไม่
เราไม่เห็น
ว่าหรือว่า
ว่าหรือว่า
ปัสสังเห็นอยู่
สังเห็นอยู่ กล่าวแล้วดีว่า
ว่า
ปัสสมิ
อันว่าเรา
ว่าเราย่อมเห็นดีอย่างนี้
อ่าตัวนี้ประโยคสุดท้ายประโยคสรุปมา นี่
โสปริโส
อ่าโสภุโลอันว่าบุคคลนั้น
อันว่าบุคคลนั้น
ภาสิตานะสมุจนะภาสิตา
ตัวนี้ตัวนี้แหละ ตัวไฮไลท์ไฮไลท์ตัวนี้แหละเป็นตัวไฮไลท์ที่สุดละ
เมื่อวานอาจารย์บอกอยู่นะ
เมื่อวานบอกแล้วใครยังจำได้ยังนะ
เหตุเพราะเหตุแห่งตนน่ะ
อ่าลองแปลนะ
นะสัมปชนะมุสาภาสิตาโหติไม่ได้เป็นผู้
ฮะ เมื่อวานเมื่อวานใครในเรียนเมื่อวานนี้ลืมไปแล้วนี่ อย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งลืมต้อง ทวนความจำหน่อย
อ้าวแล้วผมไม่ได้อยู่
อาจารย์
นี่ต้อง
อ๋อรู้รู้รู้นี่
นี่นี่ต้องตัดตัวนี้นี่
นามุสา เป็นผู้
ตัวนี้ตัดบทว่าไงนี่ตัวนี้ ฮะตัดบทว่าไงสัมปชานะ
บทว่า
มุสานี่
หน้าปาบทหน้า อาชาชายาธาตุ
ฮะไม่ใช่ตัดตัดบทสนธิเฉยๆตัดบทสนธิ
มุสา
สัมปชานะมุสา
ครับ
ไหนมีใครรับรองว่าถูกฮะ
ไม่มีอาจารย์
ผู้รับรอง
รู้ละ
สัมปชานัง เป็นเป็น
อ่าสัมปชานังมุสานะตอนนี้เขาลบลบนี้เห็นไปนะ
สัมปชา อ๋อ
สัมปชานังมาจากไหน
มาจากสังบนหน้าเป่าหน้ายาหน้า
อ่าสัมปชานังก็มาจากสัมปจริงๆสัมเดิมเขาเป็นสัมปชานันโตนะสัมปชานันตะลงสี่แปลงสี่กับนัตตะเป็นอังก็เป็นสัมปชานัง รู้อยู่
เป็นผู้
รู้อยู่ณภาสติย่อมไม่ย่อมเป็นผู้เป็นผู้ย่อมไม่กล่าว
รู้อยู่
กล่าวมุสา
มุสาซึ่งคำเท็จ
รู้อยู่
อ่า อ่ารู้อยู่นั่นแหละ
ไม่ได้เป็น
สัมปชานังรู้อยู่
สัมปชานังรู้อยู่
โสปุคโลนว่าบุคคลนั้นสัมปชานังรู้อยู่
รู้อยู่
รู้อยู่
ณภาสติย่อมไม่กล่าว
ณภาสติ
ภาสิตาเป็นผู้
ย่อม
มุสาซึ่งคำเท็จ
ย่อมไม่กล่าว มุสาซึ่งคำเท็จ
มุสาเทศ
อ่าแล้วก็อัตตาเหตุวาเพราะเหตุแห่งตน
อัตตาเหตุวา เพราะเหตุแห่งตน
เพราะเหตุแห่งตน
ก็ดีแสดงว่าก็ดีก็ได้
ก็ดี
ปรเหตุวาเพราะเหตุ
ปราเหตุวาเพราะเหตุแห่งผู้อื่นก็ดี
แห่งบุค อา
อา
อามิส
มิสา
มิสะสะ
กินจิก
กินจิขเหตุ
กินจิกขเหตุเพราะเหตุคืออามิตรเพียงเล็กน้อย
วาเพราะเหตุแห่งอามิตรเล็กน้อย
น้อย
ก็ดี
โหติย่อมเป็นอิติอย่างนี้
โหติย่อมเป็น อย่างนี้
ด้วยประการฉะนี้อายัง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายยังปุคโลอันว่าบุคคลนี้
ก่อนที่สุดหลายปุกโลนว่าบุคคล นี่อย่างนี้
มยาอันเรา
มายาอันเรา
เราวุจติย่อม
วุต
วุจติ
เรียก
ติย่อมเรียกปุพพภานีว่า
ย่อมเรียก
ว่าเป็น
ปุพพานี
ผู้กล่าวถ้อยคำดุจดอกไม้
มีผู้มีถ้อยคำดุจดอกไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้กล่าวถ้อยคำดุจ
กล่าวซึ่งถ้อยคำ
อ๋อผู้กล่าวถ้อยคำดุจดอกไม้
ดอกไม้ ดอกไม้เนี่ย
ผู้กล่าว อ๋อ
เปรียบ เปรียบคำสัตย์ เปรียบคำสัตย์เหมือนดอกไม้เปรียบคำเท็จเหมือนกับอุจจาระ
ปุพพพิยะ
ข้างบนข้างเป็นเป็นคำเท็จ
ภาพัน
ถ้าเป็นคำเท็จก็เปรียบเหมือนอุจจาระ ถ้าเป็นดอก ถ้าเป็น
เหมือนดอกไม้
คำสัตย์ก็เปรียบเหมือนดอกไม้
ครับ
ผู้กล่าวถ้อยคำดุจดอกไม้ก็กล่าวคำคำจริงนั่นแหละ ส่วนผู้กล่าวถ้อยคำดุจอุจจาระคือผู้กล่าวคำเท็จชอบโกหกหลอกลวงนั่นแหละ
อันนี้พูดเหมือนดอกไม้เลยนะเนี่ย
สัมปทานนัง
อืม
และฎีกาเขาพูดไอ้ดอกไม้กับพูดนี่ว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปฎีกาอยู่อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่ง
อาจารย์อาจารย์
เอา
ต้องมือพอเลย
เอาพระบาลีกันเอาพระบาลีกันอย่าเพิ่งใจร้อน ต่อมาอีกมัทุภานีผู้กล่าวถ้อยคำดุจน้ำผึ้ง นี่นี่ กัตโมจะภิกขเวปุคโลนี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
บุคคล
อุปโลว่าบุคคล
บุคคลผู้กล่าวถ้อยคำดุจน้ำผึ้ง
มัทุภานีผู้
น้ำผึ้งเป็นไฉน
กัตโมเป็นอย่างไร
กล่าว ถ้อยคำดุจน้ำผึ้งกัตโมเป็นเช่นไรอย่างไร
บุคคลบางคนในโลกนี้ทั้งหลาย
อ่า ตัวนี้ก็คือ
ภิกษุทั้งหลาย
บุคคลบางคน
อ่าลองแปลดู
อันว่าบุคคล
เอกโจปุคโลอันว่าบุคคลบางคนอ่า
ในโลกนี้
ในโลกนี้
ปหายะ
ละแล้วพรุสวัง
ซึ่งวาจาหยาบ
ซึ่งวาจาหยาบฮะ
หยาบคาย
อ่าซึ่งวาจาหยาบ
วาจาหยาบ
แล้วก็ปฏิวิรโต
เป็นผู้เว้นขาด
ปฏิวิรโตเป็นผู้เว้นขาด
พรุสายะวาจายะ จาก
สาวา
จากคำหยาบนั่นแหละ
จากวาจาหยาบคาย
จาก อ่า
วาจา
พรุสาวาจายะเออผมมันติดกันนะ
ใด
เว้นจากเว้นจาก
อ่า
วาจาหยาบคาย
อ่าตัวนี้ตัวนี้ประธานเนาะสาอายาสาวาจาอันว่าวาจาใด
ใด
เนลาเป็นวาจาไม่มีโทษ
เนลาเป็น
วาจาไม่มีโทษ
เป็นวาจาไม่มีโทษ
กันนสุขา
กันนสุขา
เป็นวาจาสบายหู
สบายหูสบายหู
สบายหู
เปมนียา
เป็นวาจาสุหู
เป็น
ปี
เป็นวาจายังความรัก อ่ะตัวนี้ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นวาจายังความรักให้เกิดขึ้น
เป็นวาจายังความรักให้เกิดขึ้น
หัตถยังขมา
เป็นวาจา
เป็นวาจาที่เข้าถึงใจ
เป็นวาจาที่เข้าถึงใจ
โปลี
โปลี
เป็นวาจาของชาวเมือง
เป็นวาจาของชาวเมือง
อ่าพระโหชนะกันตา
เป็นวาจา
เป็นวาจาอันชนหมู่มากยินดี
เป็นวาจาคนหมู่มาก
ยินดียินดีใช้คำว่ายินดียินดีอ่าแล้วก็พระโหชนะมนาปา
เป็นวาจา
เป็นวาจาอันยังใจของชนหมู่มากให้เจริญ
เป็นวาจาอันยังใจคนหมู่มากให้เจริญ
ยังใจนะมนะแปลว่าใจนะมนาปานะ เป็นวาจายังใจของชนหมู่มากให้เจริญอ่าโหติย่อมเป็น
ติก็เป็น
ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นประโยคยะนะประโยคยะมาแค่นี้ ส่วนตัวนี้เป็นประโยคตะอ่าเราต้องใส่โหติเข้ามาโหติย่อมเป็นอืมแล้วก็ตัวนี้ ปุคโลอันว่าบุคคลโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น ภาสิตาเป็นผู้กล่าว ตถารูปิงวาจังซึ่งวาจามีสภาพเช่นนั้นโหติย่อมเป็น ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอายังปุคโลอันว่าบุคคลนี้มายาอันเราวุจติย่อมเรียก มัทุภานีว่าผู้กล่าววาจาดุจน้ำผึ้ง
วาจาน้ำผึ้ง
ผู้กล่าววาจาดุจน้ำผึ้ง ตอนนี้ก็สรุปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้อง วันนี้ก็จะไปดูฎีกาก่อนเนาะ
ก็มีสามบุคคลนะกล่าวดุจอุจจาระดุจดอกไม้ดุจน้ำผึ้ง ไอ้ไม่ไม่เท็จเนี่ยดุจดอกไม้นะไม่หยาบนี่เป็นน้ำผึ้ง
อ่าวาจาหยาบเป็น วาจาไม่หยาบวาจาสุ วาจา <coughs> วาจา วาจาวาจาไพเราะอ่อนหวานไพเราะนั่นแหละนะวาจาอ่อนหวานไพเราะเรียกว่าวาจาดุจน้ำผึ้ง
แต่น้ำผึ้งหาไม่แคทเดินดอกไม้
ในการ แค่ตาลงเหมือนกัน
พรุ่งนี้ขึ้นสมุนเลยนะครับพรุ่งนี้ใครใครขึ้นตอนเช้า
ผมครับ
เอาเลยนะ
เอาเอา
อ่าตัวนี้ก็จะมาอรรถกถาจะมาตัวนี้ นี่จะอธิบายตัวนี้ นี่ ยาสาวาจา
ยาสาวาจาเนรา
นี่ยาสาวาจาว่าวาจาใดตัวนี้ก็
ยาสาวาจาว่าวาจาใด
อย่างสรรพนามที่ซ้อนกันสองตัวแบบนี้นะเรียกว่าเป็นพัทธศิริทะหรือว่าวาจาศิริทะ ยาสาเนี่ย
วาจานั้น
ตัวประธานตัวประธานจริงๆคือที่อยู่ที่ยานะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องแปลก็ได้ สาก็ไม่ต้องแปลว่ายาสาวาจาว่าวาจาใดเวลาเราแปล
ใดนั้น
นั้นก็ไม่ต้องแปลก็ได้เพราะว่ามันเป็นถ้อยคำที่สละสลวย
ครับ
ใส่เข้ามา คือเรียกว่า วาจาสิริทะหรือว่าปะทะ ปทารังกาละก็ได้
วาจาสิริ
ปทารังกาละคือว่าไอ้ถ้อยคำที่ประดับบทนะ
ปทาลังกาละไหวประดับบท
อืม อืมถ้อยคำที่ประดับคำใส่เข้ามาเพื่อให้มันสละสลวย วาจาใด เนลาเป็นวาจาที่ไม่มีโทษนะเนลา ดูว่าเนลาดีการท่านอรรถกถาท่านจะขายยังไง เนลาติ เอลังวุจติโทโส
อาเต เอลังวุจติโทโสนาสะเอลันตินาเนลา โทโสอันว่า
นิโท
โทษ
โทษ
นิโทโส
เรียกว่าเอละ
มายาเรา
อ่าตรงนี้ ในคำว่าเนลานี่ตัดบทว่า เนลาตัดบทว่า
เอ นะเอลัง
นะเอลา
นะ ดูตรงไหน
นะก็นะเอลา ไม่รู้ละประวาจาไง นะเอลังก่อนก็ได้
เออค่อยเข้าค่อยเข้าค่อยเข้าทางไหนเข้าทางไหนเอลานยังผมยังไม่เจอ
อ่าถ้าถ้าเราตัดตามในนี้เลยก็เป็นณเอลานั่นแหละนะ
เอลานะเอลา
ณเอลา
อ้าวเมื่อกี้มันก็เอลาอยู่แล้วมันเนเนลานใช่ไหมอาจารย์
ตัดบทตัดอกเฉยๆเพราะมันเป็นวิเศษณะของวาจาไง
วาจา
ฉะนั้น เอละตัวนี้ท่านก็ขายเป็นอะไรเอลังวุจติโทโส เอละในที่นี้ได้แก่อะไร
โทษ
ได้แก่โทษ นั้นเวลาเราแปลก็ตัวนี้เป็นกรรมนะท่านขายเป็นกรรมโดย ในการไข ในการไขคำแปลนะคำอธิบายเราจะใช้วุจติก็ได้ เขียนแบบวุตินัยก็ได้นะมันได้หลายแบบนะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ท่านใช้วุจติ เดี๋ยวให้เขียนให้ดู
คำว่าโทษชื่อว่าเรียกว่าเอละ เราเล่นเบลลองดูดิวันที่สามสิบสี่
อ้าวอะไร
อ่าอย่างเช่นตัวนี้
สามสิบสี่ครับ
ที่ตัวนี้ที่ถูกก็ต้องเป็นแบบนี้แต่ตัวนี้ในนี้เขาลอกผิดนะต้องเป็น ต้องเป็นหน้าสานะ
ภาษาไทย
อืม <coughs>
ไม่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  เรื่องอังคุตภาษาไทย
อย่างเช่นในการอธิบายคำแปลของบทบทตั้งนะวิธีการอธิบายมันจะมีหลายแบบเนาะ
เอลัง
ตัวนี้ท่านจะตัวนี้ท่านใช้วุจตินะ
ครับ
แล้วก็
โทโส
โทโส
โทโสนี่ตัวนี้เป็นคำแปลว่า เอลังได้แก่โทษ
เอรัง
อ่า
ได้แก่โทษ
<coughs> เวลาเราแปลแล้วก็ตัวนี้เป็นกรรมอ่ะเราก็แปลว่า
นี่
โทโสอันว่าโทษ
อธิบายที่นี่
ตยาอันท่านก็ท่านหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าเนาะ อ่าพระพระควตาอันพระผู้มีพระภาควุจติย่อมตรัสเรียกเอลังว่าเอละ
โทษ เขาเรียก เรียกว่าเอละ เอละ
เอละในที่หมายถึงโทษนะ
เอลังอันว่าโทษ
ตัวนี้ในการอธิบายบทตั้งอ่ะการเขียนแบบนี้ก็ได้ใช้วุจติก็ได้ไม่ใช่ก็ได้นะเขียนแบบ แบบวุตินัยได้นะแบบวุตินัยคือเขียนแบบนี้ได้เลย แบบนี้เลยเนลาติ
เนลาติ
เอลังโทโสได้เลย
โอเอลังโทโสโทษใช่ไหม
นะ หรือไม่ หรือไม่งั้นก็ใช้แบบนี้ได้นะนี่แบบหนึ่งนะ
โทโส โทโสเอลังนั้น
ตัวนี้ในตามแบบนี้นี่คือแบบแรก นะ
ดา อะไร เนติเอรังติโทโส
หนึ่ง
อะไรมุก
ตัวนี้ก็เป็นสอง
แต่งด้วย
เรื่องห้าเรื่องห้า
เขียนแบบนี้ก็ได้
เอลาติเอรังโหติโทโส
เขียนแบบที่สามก็ได้เนาะ แบบนี้ได้นะ
เอลาติเอรังโทโส เอลาติเอรันติโทโส ของแปลเทคนิคก็ได้ใส่วุจติก็ได้ โอ้
เขียนแบบนี้ก็ได้
ครับ
ใช้นามะได้
โอ้โห
อันนี้แบบ อันนั้นแบบ
แบบนามะอ่า
แบบสองเอลังโทโสไปเลย
ตัวนี้เขียนแบบวุตินัยนะแบบนี้เขียนต่อกันไปเลยแบบในในวุติคำอธิบายในวุติ คำอธิบายสูตรเขาจะเขียนต่อกันไปเลยไม่ต้องใส่อิติศัพท์ไม่ต้องใส่อะไรเข้ามา <coughs>
พูดเรียกว่าเอละชื่อว่าเอละ อันนี้มีนามะด้วย
อ่า ต่อไปเราก็ใช้คำนี้ได้นะใช้
อืม มันมีละอยู่นะเลยไม่มีโทษนะ
ใช้อธิวจนังได้ อธิวจนัง เนี่ยแบบนี้ได้ ได้หลายแบบนะการเขียนอธิบายวุตินะ
อธิบายวุฒิ
อ่าเดี๋ยวไปเจอได้จะไม่ไม่ไม่รู้อีกว่า
อันนั้นเป็น
แบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มี
อะไรเป็นอะไร อะไรเป็นอะไร
อะไรเป็นอะไร
อธิบายอะไรที่จะไม่รู้อีก เดี๋ยวเวลาตัวเองไปเจอเราจะได้แปลได้
ครับ
นะ
เอาชิมลางสักอันอาจารย์
อันอัน อันแรกนี่เรียกว่าใช้วุจติอธิบาย ก็ตัวนี้ก็แปล เวลาเราแปลก็แปลว่าโทโสอันว่าโทษ
โทษโทษ
โทษ
ภควตาอันพระผู้มีพระภาค
อันพระผู้มีพระเจ้า
วุจติย่อมตรัสเรียกเอลังว่าเอละ
ย่อมตรัส เรียก เอลังว่าเอละ
อ่า แล้วก็เอถะในบทว่าใช้เอถะเข้ามา
เอทะในบทว่า
ในบทว่าเอลานี้ในบท
เอลานิ
อ่า ใช้แบบนี้เข้ามา ในบทว่าเนลา
เออ
นี้ อ่า หรือว่าตัวนี้ก็ ก็ใช้เดียวกันเนี่ย
เนลานิ
เอลัง แล้วก็โทโส
โทโสนะโทษเอลา
ชื่อว่าโทษนะ ใส่แบบนี้แปลเป็นลิงคถาไป
ชื่อว่าเอละ
เอลังเอละ
ใน บทว่า
อันว่าเอละ โทโสคือโทษ
ชื่อว่าโทษโทษชื่อว่าเอ
ใช้คำว่าคือก็ได้นะ ชื่อว่าก็ได้
ว่าเอลังคือโทษ
นะ ในบทว่าใส่เข้ามา
ในบทว่า
ในบทว่าเนลานี้
โทษ คือเอลัง
ในใน
ใน
ในบทว่าเนลานี้เหมือนนี้ตัวนี้เราใส่เอถะเข้ามาทุกครั้ง
ในบทว่า เนลานี้ อาจารย์เนลานี้นี่อะไรอ่ะ
นี้นี้เอถะ
นี้เอถะนี่แปลว่าที่
คำนี้
เอถะ
ในใน
ในคำว่าเนลานี้
ในอ๋อในเนลานี้
อ่าใน
มันแปลเหรออาจารย์
อ่า แปล แปล แปล
นี้นี้อ๋ออ๋อผมก็งงว่ะมันไปนี้ตรงไหน
อย่าเพิ่งหลงอย่าเพิ่งหลงเนี่ยต้อง สมองต้องเร็ว ต้องตามให้ทัน อย่าเพิ่งไปเชื่องช้าไม่ได้
สมองไม่ค่อย แถมหูไม่ค่อยดีกันทางอาจารย์
ชั้นนี้เป็นชั้นปรมาจารย์แล้ว จะไป
โอ้โห
แบบอันนี้ไม่ได้
ก็
เออ
ก็เลยไม่งวดนี้เลยไม่สอบใหม่ชั้นปรมาจารย์ ได้เสียปรมาจารย์
ใช้นามศัพท์เข้ามาได้อย่างเช่นตัวนี้
โทโสอันว่าโทษนามะชื่อว่าเอลังในบทนี้
ในคำ ใน
ว่านา
ในคำว่า
เนลา
นี้
ในบทว่าเนลานี้ หรืออีกแบบหนึ่งตัวนี้ก็ได้
อ่า อธิวจนังอธิบาย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
อ่า ลองแปลดู
คำว่า
อ่า
เนเอลังนะ
อธิวจนังอันว่าคำ อ่าโท
คำว่าในลานี้เป็นชื่อของโทษ
สัต เตสังเอ้ยพิเตนเตตัง
ตัวนี้เราก็แปลว่านี่แหละนี่อันว่าคำว่า
คำว่าเอละ
เอละ เอลังนี้
เป็นชื่อของโทษ
อ๋อ
เป็นชื่อของโทษ ในคำว่า
เนลา
เนลาเนี่ย
นี้
อันนี้อันนี้มันสวดที่ไหนเอตังเหรออาจารย์
ฮะ
โทสัสสะ
โทสัสสะมันสวดที่อะไร
เอตัง
โทสัสสะเอตังอธิวจนังไง
อ๋อเอตังอธิวจนังอ๋อ
อ่า จะใช้นามังก็ได้แต่เอตังนามังก็ได้ ใช้นามังก็ได้
เอตังนางมัง
เอตังก็อธิวจนังก็แปลว่าชื่อนามังก็แปลว่าชื่อเหมือนกัน
ชื่อ
แล้วแต่ตามความปรารถนาตาม ตามสบายเลย <laughs> ตามสบาย
ตามสบาย
เออ
ตามสบายอาจารย์บอกโอ้กินเรียบเลยตามสบาย
ตามสบาย
ตามสบายอธิวนังชื่อว่า
คำว่า
คำว่า โทโทสานี้
ชื่อของโทสะ
ชื่อของโทสะ
ในคำว่า
ในคำว่าเนลา
นี้อืม ได้เยอะ นะต่อไป
ของโทสะโอ้ชื่อของโทสะฉัตถี
ต่อไปเนี่ยตรงนี้ท่านอธิบายแค่เนละแปลว่าโทษเนาะต่อไปท่านจะอธิบายวิเคราะห์ของเนลาเนี่ย เนลานี้เป็นศัพท์อะไรสมาตติรักยากิจ
เป็นหน้าบุพบทครับ
ฮะ
เป็นสมาธิเดี๋ยวเป็นสมาธิกัน
อืม
หน้าบุพบท
หน้าบุพบทอะไร
อ่าหน้าบุพบท
กรรมกรรมหรือพหุ กรรมหรือพหุ ณปุพพบทกรรมทายสมานณปุพพบทพหุวิสมานมีสองแบบนะ แบบไหน
เอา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 อย่างแรกครับอาจารย์
ฮะ อย่างแรกขอผู้รับรองหน่อย <laughs> ไหนมีผู้รับรองหนึ่งคนนะ หนึ่งท่าน
บุพบท กรรมกรรมทายสมานครับ
อ่าขอผู้
มันต้องมีครับ
นี่ไม่มีผู้รับรองเลยนี่
อันนี้เดี๋ยว
ไม่มี
ไม่มี ไม่ไม่มีมันมีเขาว่ามีแสดงว่ามันต้องเป็นพหุวิสมาสนะเปลี่ยน
นั่นนั่นนั่นแสดงว่าไม่มีเสียงสนับสนุนเลยนี่ <laughs> หัวเดียวก็เทียมรีบ <laughs> หัวเดียวก็เทียมรีบ
มีใช่ไหมมัน
หัวเดียว หัวเดียวก็เทียมรีบแสดงว่าแพ้แน่ แบบนี้ <coughs> ก็เป็นพหุพิสมานไง อืมนะปุพพบทพหุพิสมานเอาลองแปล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 ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นนาสานะไม่ใช่นาสานะตัวนี้ก็ ก็ปริวัติผิดเอา เอาแปลแปลนั้นเอสาก็โยกวาจายะนะอ้าวแปล เอลังอันว่าโทษอ้าว
เอลังเอลังว่าโทษ
เอลังอันว่าโทษ
เอลังอันว่าโทษ
อัสสะวาจายะอัสสาอัสสา
ของวาจานี้
เอาเอาเอานั้นดีกว่าไม่ต้องนี้เอาของวาจานั้น
ของวาจานั้น
นาทิย่อมไม่มีอิติเพราะเหตุนั้นสา วาจา
วาจานั้น
เนลาชื่อว่า วาจาไม่มีโทษ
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 อ่าไม่มีโทษเนลา แต่ตัวนี้ท่านก็อธิบายตรงนี้อิติยโทตัวนี้อธิบายว่าเนลามันคืออะไร นิโทนิโทสาได้แก่วาจาที่ ไม่มีโทษ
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 วาจาอันไม่มีโทษ
อ่า นี่ตัวนี้ก็เท่านัตถินั่นแหละ นี่
ไม่มีโทษ
อ่าไม่มีโทษได้แก่วาจาที่ไม่มีโทษ
วาจาที่ไม่มีโทษ
ตัวนี้เป็นคำแปล
อธิบายว่าหมด
หมดโทษ
อ่าท่านท่านก็ยกตัวอย่างนะตอนนี้มีอุปมาอุปไมยมานะมีอุปมามาด้วย
มีด้วยนะ
นี่ เนลังโคเสตัต
เนลังโกเส
เส
ตะปัจฉาโทติ
เสต ปัจฉาโทติเอถะวุตตะสีลังวิยะ
เอธา พุทธสีลังวิยะ
เหมือนคำว่าศีล
เหมือนศีล
เหมือนศีลที่กล่าวไว้ในคำว่า
กล่าว ว่า
ศีล
เนลังโคเสตะปัจฉาโท
เนลังโค มี
มี
ตัวนี้ว่ารถนะต้องไทยรัฐโถขึ้นมานะ
ระโทวันว่ารถ
รัฐโถอันว่ารถ
รถมี
รัตโถ
เส
เอา
อันว่ารถ
เนลังโค
เสตะปัจฉาโทที่มีหลังคาขาว
มีหลังคาขาว
เสตะปัจฉาโท
ปะปัจฉาทะปัจฉาทะแปลว่าหลังคาเสตะแปลว่าขาวรถที่มีหลังคาขาว
ขาวมีหลังคาขาว
เนลังโค
เนลังโคมี องค์ประกอบอะไร
มีองค์ที่ไม่มีโทษ
มีองค์ไม่มีโทษ
มีส่วนประกอบที่ไม่มีโทษ
ส่วนประกอบไม่มีโทษ
อังคาตันแวส่วนประกอบ
อังคะมีองค์ส่วนประกอบ
นะตอนเนลังโคตอนนั้นแต่บอกเป็นเนเนละแล้วก็อังคานั่นแหละ
เนละอังคะ
มีองค์ประกอบอันไม่มีโทษ
มีส่วนประกอบที่ไม่มีโทษ
มีส่วนประกอบที่ไม่มีโทษรถมีสังคาสีขาว
อ่า
รถอะไร
แล้วก็รถเก๋งรถอะไรก็ได้ที่มีหลังคาขาว
อ๋อผมกำลังคิดถึงสมัยก่อนกันเมื่อก่อนสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีเกวียน
เออพูดถึงศีลนี่
<laughs> อ่าแล้วสมัยก่อนก็มีหลังคาสีจุดฉาดก็มี
อ๋อ
อืม
มีหลังคาขาว
หลังคาขาวไม่มีโทษแสดงว่าถ้ามีโทษเนี่ยมันต้องรั่วนะ
อืม อ่าแล้วก็มี อ่าอ่าไม่รั่วไม่อะไรสวยสดงดงาม นั่นแหละ ส่วนประกอบที่ไม่มีโทษ
อุปมาอย่างนี้ ไม่มีโทษ
แต่งอย่างสวยอย่างหรู ตัวนี้ที่ท่านจะอธิบายในเชิงว่าไอ
นี่ละ
เนละตัวนี้เอละตัวนั้นแปลว่าโทษนั่นแหละจะอธิบายเปรียบเทียบ อืม
อืมอธิบายเปรียบเทียบเปรียบเทียบเหมือนกับว่ารถไม่มีโทษ
แต่นี้เขาเปรียบเทียบเหมือนศีลศีลที่ไม่มีโทษน่ะรถรถก็เหมือนศีล ศีลที่ไม่มีโทษเปรียบเทียบ เป็นคำเปรียบเทียบนะ
สี่
พุทธองค์ตรัส
รถนี่เปรียบเหมือนศีล
รถเนี่ยเปรียบเหมือนศีล
อ่าแต่นี้ว่ารถที่มีหลังคาขาวแล้วก็มีส่วนประกอบที่ไม่มีโทษก็เหมือนว่าเปรียบเสมือนศีลที่ไม่มีโทษนั่นแหละไม่ขาดไม่ด่างพร้อย
เอารถเปรียบเปรียบกับศีลนะอาจารย์
ใช่ เป็นอุปมาอุปไมย
อุทานคาถา
อ่าวันนี้แค่นี้ก่อน
ไปละ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อาจริยังนะมามะพันเต
อืมคิดมาจากไหนเนี่ย อ้าวเอาคืนเขาดิจำได้แล้วนี่
ได้ผมจดไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จำจัดให้
เออ
สามสิบสี่
สามสิบสี่หน้าอ่าเก้าสิบ